ที่อาจารย์ได้สืบทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณอาจารย์ก็ไปศึกษามาหมดแล้วอาจารย์เลยเหมือนว่าเป็นวิธีการและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ วิธีการรักษานี้ได้ถูก มันว่าลบเลือนนะครับผมด้วยวิวัฒนาการความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของทุกวันนี้นะครับผมโดยศาสตร์ตัวนี้ ศาสตร์พื้นบ้านเรานี้ล่ะ ช่วยในการรักษา หรือบรรเทาอาการตัวนี้ได้ ดีขึ้นนะครับสำหรับผมใช้แล้วเกิดประโยชน์ อย่างน่าอัศจรรย์นะครับผมคลายเส้นตามจุดที่อาจารย์ให้มา9จุดนะครับตัวนี้กดจุด9จุดผมก็ใช้ในเวลาในการกดจุดนี้ทุกๆ1ชั่วโมง กดไป ประมาณสัก30นาทีก็พัก10นาที10หรือ20นาทีแล้วก็มากดเรื่อยๆกดเรื่อยๆ คลายเส้นไปเรื่อยๆจิตใจตกแล้วตอนนั้นก็ทำยังไงให้ตัวเองหายก็จะใช้วิธีการกดเส้นกดอะไรไปเรื่อยเวลาเรากดเส้นนะครับรู้สึกว่าเราจะรู้สึกเหมือนว่ามันจะผ่อนคลาย ไปถึงกลางหลังสันหลังแล้วก็วิ่งขึ้นมาตามเส้นตามคอตามหัวแล้วลงไปที่ปลายเท้าอันนี้ต้องลองปฏิบัติเองนะครับถึงจะรู้ถึงจะรับรู้ถึงอาการนะครับว่าเรากดแล้วเส้นประสาทของเราศูนย์รวมอยู่นี้ตรงระหว่างสะดือนี้ประตูทั้ง9อาจารย์บอกว่าประตูทวารทั้ง9